ให้สันติภาพ เฟรดดี้ อวาเลสเข้ากลางมาถึงชนาทิพย์จะเจาะตรงกลางเลยครับแล้วให้ชาววัดหาข้อเปิดมาโอ้โหยังติดบอลนี่บอลยังได้อยู่ครับบีจียกกระดกตรงนี้ฟอลจะเอาแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ เป็นท่าทางการวิ่งพอดีแล้วก็แขนยกกลางมาด้วยพอดีครับ ดูตามภาพก็โดนนะโดนจริงๆครับ ผู้ตัดสินจะมีมุมใจดีก็คงจะมองว่าไม่ได้เจตนาแต่ว่าเนี่ยครับมันมองยากจริงๆเพราะว่ามันมีการกางแขนออกมาครับ สัญญาณมาแล้วครับผู้ตัดสินให้แล้วเป็นธีรศิลป์วิ่งมาซัดเรียบร้อยครับ 3-0 โอ้โห นาที36ครับไปไกลแล้วครับบีจีตอนนี้
ส่วนสถานการณ์ของเชียงรายตอนนี้ไปใหญ่เลยครับ เป็นธีรศิลป์ แดงดาครับ สามารถทำประตูที่ 4 ของตัวเองได้สำเร็จนะครับ แล้วก็กลายเป็นประตูที่ทำให้ BG เนี่ยออกนำไปถึง3-0 แล้วครับ ในฐานะของการเป็นทีมเยือน โอกาสสูงเลยครับที่การปลดล็อกชัยชนะเกมเยือนของเทกุระโมริ จะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นนำ 3-0 ในช่วง 35 นาทีแรก ธีรศิลป์เนี่ยยิงไปทางขวานะครับ ขณะที่สรานนท์เองพุ่งผิดทางแล้วครับ แบบนี้เรียบร้อยเลยครับ